ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ด้วยค่ะ อยากที่จะให้เราทุกคนมีการเตรียมความพร้อมในด้านไหนกันบ้างคะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะเตรียมพร้อมนะคะ เราต้องเตรียมเป็น2อย่างนะคะทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เพราะการที่เราวิตกกังวลไปเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอมากขึ้นด้วย ทุกวันนี้เจ๊ก็ต้องคิดว่าเจ๊ก็มีสิทธิ์ติด คนที่รักทุกคนก็ต้องมีสิทธิ์ติด เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง ถ้าเกิดเขาติดมาแล้ว เราจะดูแลเขาได้ support เขาได้ บางคนติดแล้วไม่มีงานทำอีกช่วงที่ต้องกักตัวไม่มีรายได้หลาย ๆ อย่าง ก็แนะนำทางเลือกหลาย ๆ อย่าง ก็อาจจะต้องมีประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นการดูแลของแต่ละคน แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ
ห้องฉุกเฉินเนี่ยมีไว้เพื่อรองรับเฉพาะโรคฉุกเฉินหรือว่าทุกโรคเข้าไปใช้บริการได้คะคุณหมอ
อันนี้นะคะจริงๆนะคะถ้าเกิดเอาตามหลักเลยจริงๆก็คือถ้าเกิดห้องฉุกเฉินเนี่ยชื่อเขาก็คือห้องฉุกเฉินอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะแน่นอนอยู่แล้วก็คือห้องฉุกเฉินมีไว้สำหรับผู้ป่วยที่ฉุกเฉินเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ยิ่ง ในบ้านเรานะคะพอโรงพยาบาลปิดหรือคนอยากมาขอใบรับรองแพทย์หรือคนเป็นอะไรก็ตามจะมาใช้บริการที่ห้องฉุกเฉินหมดซึ่งจริงๆเป็นความเข้าใจที่ผิด
โอ้โฮ เคสหรือลักษณะอาการประมาณไหนอะคะถึงจะเรียกว่าเป็นเคสที่เรียกว่าฉุกเฉินนะคะคุณหมอ
เรียกง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้เราถึงชีวิตที่เห็นชัดๆเลยนะคะก็อย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
โรคภาวะหัวใจขาดเลือด
อ๋อ
เห็นไหมคะเวลาเจ็บหน้าอกเจ็บแน่นหน้าอกเหมือนคนมาเหยียบหน้าอกหรือว่าเวลาเห็นที่คนไปออกกำลังกายแล้วอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ ล้มลงไป
ล้มลงไปแล้วเสียชีวิตอันนั้นส่วนใหญ่เกิดจากภาวะหัวใจขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดพวกนี้คือภาวะฉุกเฉินที่ต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วน
ค่ะ อืม สมมติว่าเราเจอค่ะคนที่อยู่ในสภาวะฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเราสามารถช่วยเหลือเขาหรือปฐมพยาบาลอะไรกับเขาได้ไหมคะเบื้องต้น
ค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราสามารถช่วยได้ถ้าเกิดพบคนหมดสตินะคะแล้วก็หัวใจเขาหยุดเต้น
ค่ะ อา
สิ่งที่เราทำได้คือ CPR
CPR
ใช่ก็อย่างที่ไล่ step นะคะเรามาไล่ step กันอีกรอบเนาะขั้นตอนแรก Scene Safety
Scene Safety ค่ะ
2 Check Response ตบไหล่นะคะคุณคะคุณคะ
ค่ะตบไหล่ค่ะ
ถ้าเกิดหมดสติไม่รู้สึกตัวคุณก็โทร 1669 call for help แล้วก็ check breathing ไปด้วยคือดูการหายใจว่าไม่หายใจหรือหายใจเฮือกถ้าเกิดเห็นภาวะนั้นให้ start CPR ทันทีแล้วก็ไปเอาเครื่อง AED มาซึ่งขั้นตอนการ CPR นะคะไม่ได้ยากเลย